สวัสดีค่ะมอร์แกนนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอเมนูไข่เจียวผักเสี้ยนนะคะ คือเราใส่เกลือเข้าไปนะคะเพื่อนๆนะ ไข่เจียวผักเสี้ยนเนี่ยคือเราก็คือไปเก็บมานะคะ เก็บผักเสี้ยนมาจากธรรมชาติเนาะด้วยไม่เสียตังค์นะคะ ผักเสี้ยนก็คือฟรีนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ผักเสี้ยนเข้าไปนะคะ เนี่ยนะคะ ผักเสี้ยน เราก็คือเปรียบว่าเป็นผักชะอมแล้วกันเนาะ เพราะว่าชะอมมันไม่มีนะคะ เราก็ใช้ผักเสี้ยนไป เป็นเมนูมันบ้านนะคะ วันนี้จะทานกับน้ำพริกกะปินะคะเพื่อนๆเนาะ เห็นไหม เป็นเมนูที่แบบว่าประหยัดมากค่ะ แล้วก็เราจะใช้น้ำมัน olive oil นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ ในการทำไข่เจียวของเรานะคะ เราก็จะทำให้น้ำมันมันร้อนแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็คือใส่ไข่เจียวที่เรา ไข่ที่เราคลุกกับนี้ไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ ใส่เข้าไปเลยนะคะ นะคะ Egg 2 eggs นะคะ แล้วก็ผักเสี้ยน is cost low okay you can collect from nature free. Cooks nicely with olive oil อ่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมันนะคะเพื่อนๆ เนาะ กับไข่ ไม่เลือกกิน ไม่อดตายค่ะ